ตกเฉยๆเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีนักรบช่วยเชื่อเลยวะเนี่ยมันนี่ดึงมันนี่ไม่ได้ไม่ได้ชิบหายแล้วอ่ะมึงพูดอะไรอ่ะอ่ะพวกแกไม่ใช่ Men in Black เหรอไม่
แล้วตอนนี้ฉันมีพลังบนหัวของฉันเออที่จะควบคุม multiverse
แสวันนี้กันนะนะครับตอนนี้ก็กลับมาในเกมเเพะข่อยกันอีกแล้วใน อี พี ที่ อ่ะอ้าว ทำไมกูตกแล้วไม่ตายวะเออนั่นแหละใน อี พี ที่ อ่ะ กูไม่ตายอีกแล้วนั่นแหละท่านผู้ชมหลังจากคราวที่แล้วนะครับที่เราเป็นเทพเจ้าแห่งทองคำไปนะครับวันนี้ก็ถึงภารกิจสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะต้องมากอบกู้จักรวาลใบนี้นะครับนะเหลือมณีชิ้นสุดท้ายแล้วเริ่มเลยแล้วกัน
เฮ้ยนายทำได้เจ้าแพ้เออฉันรู้สึกถึงความเอ่อมั่นคงไปอีกระดับหนึ่งตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะหามณีอีกชิ้นหนึ่ง ข่าวดีก็คือฉันรู้แล้วว่ามันอยู่ที่ไหนแต่ข่าวร้ายก็คือเออมันอยู่ในตัวของฉัน
อะไรนะเดี๋ยวก่อนเฮ้ย
ตอนนี้นายจะต้องไปหามัน
โอเคอ้าวต้องไปหาในตัวยายคาบิบาร่าเออหรอวะเนี่ยอ้าวเฮ้ยสะพานไบฟอสชัดๆเลยแม่งก๊อปมาจากเทพเจ้าทอกูเข้าไปอยู่ในลำไส้ของคาบิบาร่าเฮ้ยกูอยู่ในลำตัวคาบิบาร่าแม่งไปเรื่อยเลยนะครับนะเฮ้ยท่านผู้ชมกูมาอยู่ในเกมเออเหมือนเกมไดโบเลยว่ะเดี๋ยวก่อนนะมี skill ด้วยคืออะไรวะเนี่ยทำไมเกมมาทำให้กูอยู่อันนี้คืออะไรโอ้ยอะเฮ้ยเฮ้ยอะไรของมันวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้อยเจ็บแล้วเว้ยแล้วกูทำได้เด็ดตีเหรอเนี่ยเอาโอ้โหมันคือเกมเก็บเวลชัดๆเลยเกมแพ้นี่แม่งไปเรื่อยจริงๆเลยนะครับนะนี่อันนี้คืออะไรเออเรามี skill ตีแบบเป็นทองคำอยู่นะครับนะเรามี skill เยอะลองเปลี่ยนเป็นนกคู่ดูดินกคู่มันจะไปทำอะไรเฮ้ยนกคู่มึงไปหยิบไอ้พวกนั้นมาดิไปไอ้นกคู่ไอ้แม่งไม่ช่วยอะไรกูเลยผมว่าเราต้องเปลี่ยนใหม่ว่ะเป็นอาวุธเอ่อนี่ละกันสายฟ้านะครับนะนี่กูเป็นเทพเจ้าทอนะเว้ยทอแพ้ข่อยนะเว้ยเอาละปิ้วนี่เนี่ยเป็นไงเราเจอ combo นี้ <laughs> เป็นไงเรากูมันเหนือมนุษย์อันนี้มีกล่องด้วยนะครับนะ drop ของเหรอหรือว่ายังไงก็ไม่ได้ drop ดิเอาล่ะท่านผู้ชมกูเอาใหม่เดี๋ยวกูเปลี่ยนเป็นผ้าคลุมแบบว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้มันเก็บได้ไหมเนี่ยอยากรู้ว่ะมันเก็บไม่ได้ว่ะของพวกนี้ไม่ใช่ item นะครับนะมันตกเฉยๆเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีนักรบช่วยเชื่อเลยวะเนี่ยมึงเจอนี่เดี๋ยวเป็นไงโอ้มนี่มึงช็อตเลยมึงต้องเจออะไรแบบนี้บอกเลยไส้แตกโอ้ยแล้วกูต้องอยู่ใน map นี้อีกนานไหมดิเฮ้ยเอาละเอาละมาอีกแล้วมึงมาอีกแล้วเอาละง้างง้างนี่ตูมช็อตใส่แม่งเลยโอ้ยเจ็บนะเว้ยเอาล่ะท่านผู้ชมต่อมาผมว่าผมต้องเปลี่ยน skill แล้วล่ะต้องเปลี่ยนเป็น skill ดีตีครั้งเดียวเป็นทองคำนะฮะอ่ารู้เรื่องรู้เรื่องตีใครทองคำดิอ่ามาดินี่แน่ทองคำทองคำทองคำนะครับนะแต่พวกนี้มันไม่ยอมตายง่ายๆว่ะเฮ้ยงั้นต้องหัวเมดูซ่านะครับนะเอาล่ะพวกแกต้องเจอหัวเมดูซ่าทีเดียวนี่แข็งอ่าดูซิทำอะไรได้ อะ อะ <laughs> นี่คือคอมโบสุดเร้าใจนี่แข็งแข็งแข็งเฮ้ยกูแตะอะไรเป็นทองกูจะเอาพวกมึงกลับบ้านไปด้วยแล้วกูก็จะรวยด้วยเฮ้ยท่านผู้ชมผมว่าผมเปลี่ยนอันนี้ดีกว่าผมเปลี่ยนดีกว่านี่ผมเปลี่ยนเป็นยืนดีกว่าแม่งจะได้ดูเหมือนเกมเก็บเวลจริงๆนะครับนะมาแล้วเทพเจ้าข่อยมาแล้วนี่นี่เออมามาใครโดนกูสแกนมึงกลายเป็นแพ้แน่นะนี่นี่สแกนสแกนได้ไหมอ่ะเตะกู <laughs> เสียงดังฟังชัดอันนี้คืออะไรอะเอออะอะอันนี้คืออะไรวะเฮ้ยกูข้ามไปไม่ได้ว่ะเดี๋ยวก่อนกูจะต้องใช้พลังลิ้นแพะเหรอดึงมันนี่ดึงมันนี่ไอเออไอหัวบ้าเอ้ยเออโอเคดีแตะทีเดียวแข็งนะครับนะกูแตะอะไรเป็นทองคำหมดลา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 ไอพวกโง่เดี๋ยวแกจะเป็นสบู่ในสักพักหนึ่งนี่นี่แกจะเป็นอ่าลูกโป่งนะครับนะอาวุธแพนเค้กปิ้วปิ้วปิ้วมึงไม่โดนหน่อยเหรอเฮ้ยเอ้าแพนเค้กใช้ในโลกนี้ไม่ได้เหรอเอาล่ะงั้นนกคู่มึงไปหยิบมาใครก็ได้สักคนหนึ่งแล้วเข้านกคู่แม่งไม่ทำงานเลยว่ะไปคีบมันลูกพ่อไปคีบมาไปคีบมันมาแล้วเข้าอะไรก็ได้รีบคีบมาเร็วเข้าตอนนี้พ่อโกรธแล้วพ่อเป็นเทพเจ้าแพ้ข่อยพิโรธโอ้ยพวกมึงก็วิ่งมาให้กูแค่เล่นเนาะไอ้พวกนี้ไม่เห็นจะยากอะไรเลยนะครับนะนี่มันนีสุดท้ายแล้วเหรอที่กูต้องมาหาเนี่ยแค่ไปเล่นเกมเหมือนเกมไดโบแต่เป็นเวอร์ชั่นแพ้ข่อยเนี่ยนะถามจริงอันนี้คืออะไรอ่ะอึ๊บอ่ะไอ้เตะกูอ่ะไอ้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 สารพิษสารพิษโอ้เกมบ้าเกมบออะไรวะเนี่ยเออเอานะครับนะเออในตัวคาบิบาร่านะครับนะมีอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับแบคทีเรียเชื้อโรคโอ้โหไวรัสแม่งเต็มไปหมดไอ้ท่านผู้ชมต่อมานะครับแพ้ข่อยสามารถเล่นสไลเดอร์ตัวนี้ได้ไหมอยากรู้ว่ะนี่พวกมึงติดบั๊กแล้วแล้วจากนั้นก็เผาแม่ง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 เอาละพลังโซนิกวิ่งไปโลกเออเออใช้ความเร็วของเราให้เป็นประโยชน์ แล้วมันไปไหนต่อวะเนี่ยเฮ้ยเอาละครับท่านผู้ชมต่อมานะครับผมจะมาหาเออเขาเรียกว่าอะไรหาของมีค่านะครับในท้องคาปิบาร่านะครับแล้วนี้กูจะหาได้หรือเปล่าด้านล่างน่าจะเป็นลำไส้นะผมว่า ของทองคำอยู่ไหนวะของโอ้อะไรวะเนี่ยของแม่งเต็มไปหมดเลยว่ะแล้วต่อมานี่คืออะไรโอ้คาปิบาร่ามึงกินนิวเคลียร์เข้าไปเลยไงวะเนี่ยอ้า พูดจะไม่ได้การครับกูก็มือบอดไปแตะมันแล้วโอเคแล้วต่อมาอันนี้คืออะไรอีกวะเนี่ยเส้นทางทำไมมันยาวไกลอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันดีหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยกูว่าใช่มันดีแน่ๆเลยเอาละมันดิ พุ่งไปปุ๊บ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 ดิจิตอลดิจิตอลไปต่อไม่ได้การละอ้า อะไรวะเนี่ยเอาเด็กออกเลยนะฮะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวผมจะรวบพวกมันไว้ด้วยกันนี่นี่อ่ะลากแม่งให้หมดลากลากให้หมดมาดิมึงรู้สึกยังไงบ้างเนี่ยมึงโดนลากดิมาดิอ้าวหลุดแล้วอะไรวะเอาล่ะไม่ไหวแล้วเว้ยกูขอใช้ความสามารถดีกิ้งหลุนหลุนกิ้งหลุนหลุนนี่แน่พลังซุปเปอร์ฮีโร่มาดิมึงรู้จักเดอะติงเปล่านี่ชนเข้าไปประเด็นก็คือที่จริงมันไม่ได้ให้เราสู้กับพวกนี้ดีหว่ามันให้เราพังอันนี้หรือเปล่านะครับนะอ๋อเออใช่จริงๆด้วยตีตีนี่นี่ใครเข้ามาเลยรัศมีนี่กูจะแข็งแม่งให้หมดเลยพวกมึงไม่ต้องเกิดแล้วตีเข้าไปตีเข้าไปเออคาปิบาร่ามันเจ็บปวดนะเดี๋ยวนี้ผมตีมันเนี่ยท่านผู้ชมเออโอ้โหมาอีกนิดเดียวคาปิบาร่าอดทนไว้จะได้มาดีชิ้นสุดท้ายแล้วเราจะปกป้องเออมิติโลกคู่ขนานนี้เอาละครับนะตอนนี้โอ้ มเรียบร้อยมาแล้วมณีอะไรวะเนี่ยใช่มณีปะเนี่ยอ้าวเออ ไปไหนอะ นานี้ อ้าวอย่าบอกนะผ่านแล้วเอ้าผ่านแล้วเหรอในที่สุดก็จบสักทีนะครับสำหรับภารกิจ multiverse ที่เราเป็นนักวิทยาศาสตร์เออของโลกมนุษย์แล้วก็มาอยู่โลกนี้นะครับโลกที่เกิด incursion จากความผิดพลาดที่เราไปยุ่งกับมิติโลกคู่ขนานนะฮะแล้วตอนนี้เราก็ช่วยรักษาได้แล้วแล้วก็เอ้าอันนี้คืออะไรเฮ้ยมันเหมือนไอ อันนั้นเลยว่ะ
Oh,
อเวนเจอร์เลย อ่ะ
เออขอบคุณมากที่เอานี่มาให้ฉัน
I should feel much better stones in my tiara.
ตอนนี้ฉันมี มณีครบแล้วทั้งหมดแล้วตอนนี้ฉันมีพลังบนหัวของฉันเออที่จะควบคุม
My head to untangle this multiverse.
multiverse และแก้ทุกอย่างให้กลับมาเป็นเหมือน
Everything will go back to before.
เดิมเฮ้ยแล้วนายเป็นคนที่แก้สถานการณ์ความปั่นป่วนดิ
It's been goodbye.
Surprise!
เฮ้ย
Oh,
เฮ้ยเฮ้ยไอ
wow, you really are a dumb creature.
ชาวนายนี่หว่า
Nothing behind those horizontal pupil eye that there are multiple universes? The multiverse by creating even more instability? That doesn't even make sense. No, this was all my creation to get you
คือนี่ มันสร้างเอ่อคาปิบาร่ามาในโลก
to dislike
simulation เหรอหรือว่ายังไงเพื่อ
So for that,
แก้สถานการณ์อะไรสัก
but now
อย่าง
I'm so over you regular old goats. So much hassle and no chill. Now this, this is a good creature. Free from kidney stones.
อ่ะแล้วตอนนี้นะครับนะ
She is ready.
เอ่อ
And it's time for you to experience my latest creation.
อ่ะคืออะไรวะ คืออะไรกูจะได้คาปิบาร่าเหรอไอชาวนาตะกี้ไอเทพเจ้ามันจะให้อะไรเรานะครับ เอ้ากูได้ใส่มณีบนหัวแล้วกูก็ได้คาปิบาร่ามาด้วยนะครับเอ้าตัวเดียวกันเลยแล้วยังไงต่อเนี่ยเฮ้ยท่านผู้ชมของกลับมาแล้วนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างเลยทุกเวอร์ชั่นทั้งหมดกลับมาแล้วซึ่งในนี้คาปิบาร่าสามารถแต่งตัวเป็นอะไรได้บ้างเนี่ยอุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้มันโซนิกนี่หว่าเฮ้ยดู โซนิกคาปิบาร่าว้าว เออเดี๋ยวเราไปวิ่งแข่งไอโซนิกดีกว่าเราจะโชว์ความโหดของเรานะฮะให้ไอโซนิกเห็น เอ้ยไปไปไปลูกพ่อโอ้ชากับแป้งแต่ตอนนี้คือเราเราเราได้อาวุธทั้งหมดของโลกปัจจุบันมาคือเราทำอะไรก็ได้เหรอเนี่ยฮะไอโลกแสงเข่งนี่แกเตรียมเจออาวุธของฉันไว้ซึ่งในโลกนี้ไม่มีแน่นอน
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
มาดีดิโอ้หัวฉันแล้วก็นี่ด้วยมีใครตกปลาแถวนี้บ้าง
ไม่มีครับ
อ่านั่นแกดูนี่ แกดูนี่แกดูนี่ความโหดของคาปิบาร่าโหดแค่ไหนสามารถเรียกขาเคนได้เอาล่ะท่านผู้ชมนี่นี่คือทหารแพ้คอยได้ครับนะซึ่งจะสั่งไอ้บอดี้มาดีดิอ่ะอ้าวทหารกูโดนชนตายโดนไฟฟ้าช็อตอีกโอ้ชีวิตเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวกูจะสั่งไอโซนิกสั่งได้ไหมวะมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับนะไอโซนิกอยู่นิ่งๆนะเว้ยสั่งได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ชิบหายแล้วอ่ะ
เฮ้ยอย่างนี้ไม่เป็นไรผมมีคนขี่ตัวผมแล้วก็จะชนมันด้วยแท็กนี่
ตายเอาล่ะโซนิกมึงตายกูจะว้ามึงไปนอกโลกอ่ะไม่ได้อยู่ดีว่ะ อะไรวะชีวิตกูเป็นแสนน่าเบื่อ
เฮ้ยว่าไงอ่ะเจ้าแก่อาหารฉันให้
มาให้อาหารแพะอย่างกูเหรอ กูเป็นแกะประเสริฐนะเว้ย นี่มึงลงไปเลย หรือว่ามันต้องเจอปืนนาโนของผมมาที่สามารถยิงรถทั้งคันได้แบบตูมนี่นี่เอาละเอาละชาร์จยิง แม่งอ่ะแล้วต่อมาท่านผู้ชมเคยดู X-Men ไหมที่มันจะมีตัวละครหนึ่งเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไซคอปนะครับนะนี่ที่มันจะสามารถปล่อยตาเลเซอร์ได้ดูนี่เป็นไง ปิ้ววู้ วู้โคตรเท่ <laughs> ของโลกของโลกตัดตัดมันเลยไอ้โซนิกนี่เฮ้ยโดนมันอยู่ที่ว่าแต่มันไม่เป็นไรเลยว่ะโอ้โหกูต่างหากกันเจ็บเองโอ้โหเอาละครับท่านผู้ชมต่อมานะครับมีสถานที่หนึ่งนะครับที่ผมสงสัยมากเลยผมเห็นก่อนหน้านี้แหละแต่ไม่ได้เข้าไปนะครับเนื่องจากมัวแต่ทำภารกิจมันคือตรงนี้เว้ยเมื่อไหร่ที่เราผ่านเนี่ยเราจะเจอกับเอ่อเนี่ยมุมมองขาวดำเว้ยมันคืออะไรไม่รู้เว้ยไม่รู้จริงๆอ่ะมันมันโคตรแปลกเลยตรงเนี้ยซึ่งแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยผมผมผมเห็นพวกชายเออเขาเรียกอะไรวะใส่ชุดสูทสีดำนะครับเหมือนพวก Men in Black นะครับนะมันอยู่ในตอกซอยตรงนี้แหละ
A few minutes later.
ท่านผู้ชมท่านผู้ชมผมเจอแล้วท่านผู้ชมนี่นี่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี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 ่ไงที่ผมบอกตะกี้ผมออกเข้าเกมใหม่นะฮะเอาล่ะเราต้องแต่งตัวให้ทรงเกียรติดูทรงภูมินี่แต่งตัวแบบไหนให้ดูทรงเกียรติวะนี่นี่นี่ Men in Black เขาต้องสง่าต้องใส่แว่นดำส่วนด้านหลังอาจจะเอาใส่เครื่องดักฟังแบบนี้ส่วนรองเท้าต้องแบบเนี้ยบนี่ เอาล่ะสวัสดีพวกเฮ้ยฉันก็เป็น Men in Black เหมือนกันนะพวกฉันรู้ว่านายทำอะไรนายกำลังสืบเกี่ยวกับพวกเอเลี่ยนใช่ไหมล่ะ ฉันน่ะก็ตามหามันมานานแล้วเหมือนกัน เนื่องจากกระทรวงกลาโหมได้ให้หน้าที่ฉันในการรับผิดชอบตรงนี้ อ่า ตรงนี้เป็นจุดที่คนสองคนโดนจับตัวไปใช่ไหมล่ะ ฮะ ใช่หรือเปล่า อย่ามาทำเป็นไขสือ พวกแกเป็นมนุษย์ที่มาจากอีกมิติหนึ่งใช่ไหมล่ะ ดูพวกแกสิ มากันสามคน พวกแกคงสงสัยใช่ไหมล่ะ ว่าโลกนี่มันโลกอะไร ก็บอกเลยว่ามันคือโลก multiverse มึงพูดอะไรอ่ะ อ่ะ พวกแกไม่ใช่ Men in Black เหรอ
ไม่ กูก็คนมาจากเมืองกรีกนี่แหละ แค่แต่งตัวให้มันดูเท่ดูทันสมัยเหมือนไอ้พวกแพ้แค่นั้นเอง
เอ้าเลยงั้นมึงมาอยู่ทำไมเล่าไปเออมึงมาอยู่ทำไมตรงนี้เนี่ยโอ้ไอพวกนี้ทำกูเข้าใจผิดมายืนเป็นมาเฟียฮ่องกงเลยโอ้ไร้สาระเอาละท่านผู้ชมแล้วสุดท้ายของ อี พี นี้นะครับซึ่ง ในคราวที่แล้วที่เราได้อันนี้ไปนะครับไอ้กันดั้มเนี่ยเราจะลองเข้าไปดูดิผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเข้าไป นี่ออกมาอะ นะ ไอ้เดี๋ยวก่อนนะไอ้กูกลายเป็นมนุษย์ฮอทดอกว่ะเฮ้ย
เฮ้ยดูดิมนุษย์ฮอทดอกเฮ้ยทุกคนดูดิ
กูเป็นมนุษย์ฮอทดอกอ่ะนี่คืออะไรอ๋อโยนฮอทดอกให้กินได้นี่ไอ้พวกกินฮอทดอกอุ้ย อุ้ยแก้ปัญหาเรื่องอดอยากได้แล้วนี่หว่านะครับโดยการดีแจกฮอทดอกแจกฮอทดอกเอาให้เต็มเมืองกีกแม่งไปเลยแจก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 ความเจริญทุกคนจะไม่มีทางอดตายแล้วบนโลกใบนี้แล้วประเด็นก็คืออันนี้มันเป็นสปริงด้วยนะอันเนี้ยไอฮอทดอกเนี่ยโอ้พวกเราแทบจะไม่มีทางเดินแล้วมนุษย์ฮอทดอกโอ้ท่านผู้ชมดูดิดิดูโอ้โหเต็มเมืองกีกไปหมดเลยแล้วอีกอย่างผมคิดอะไรออกแล้วคือผมเอาไปแจกให้เด็กๆดีกว่าจะเป็นยังไงนะครับลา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 เอาล่ะเด็กๆทุกคนจำครูข่อยได้หรือเปล่าอ่านี่นี่ครูข่อยเต้นเต้นเต้นจำครูข่อยได้หรือเปล่าครูข่อยที่เป็นแพ้ไงจำไม่ได้เหรอโอ้โหทำหน้างงเลยไม่มีใครสนใจเลยเฮ้ยอะไรมึงเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมมึงต้องตีท่านี้ด้วยเดี๋ยวดิดูดิ ทุเรศมากเลยอะเอาล่ะเอานะวันนี้ครูข่อยจะมาแจกอาหารเอาไปเลย วู้ ว้าว ตายเด็กๆกูตาย ท่านผู้ชมดูห้องเลี้ยงเด็กนะครับเด็กอนุบาลแพะนะครับนะดูดิโอเคเด็กๆคงกินอิ่มหนำสำราญนะฮะแต่ไม่ว่ายังไงนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบไปเป็นเท่านี้ก่อนนะครับนะกับการเล่นเเพะข่อย ดี แอล ซี Multiverse นะครับที่เราช่วยกอบกู้ไว้ได้นะฮะเออซึ่งก็มีความวุ่นวายเต็มไปหมดเลยส่วน อี พี ต่อไปจะไม่ใช่ อี พี ที่เล่นภารกิจนะครับเราจะเล่นมั่วๆนะครับเนื่องจากเรามีอาวุธจากยุคก่อนเนี่ยจากเวอร์ชั่นก่อนนี่เต็มไปหมดเลยนะฮะผมว่าน่าจะมีอะไรให้สร้างสรรค์เยอะเลยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็ว้าว